สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดู นี่เครื่องชั่ง เครื่องชั่งแขวนนะครับเรียกเครื่องชั่งแขวน สมัยโบราณครับ ลักษณะของ เครื่องชั่งสมัยก่อน สมัยโบราณ สมัยรุ่นตั้งแต่ปู่ย่าตายายเราใช้นะครับ ก็จะเป็นมีขีดบอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็นมีตัวเลขนะครับ ว่ากี่กิโลนะครับ นี่ เราก็จะดูตรงนี้ เวลาชั่งดูตรงนี้นะครับ ให้มันตรงกันนะครับ ให้ตรงกันลักษณะนี้ นี่ตรงลักษณะนี้นะครับ ก็คือใช้ได้นะครับ ถ้าตรงกันนะครับ การการชั่งนะครับ เราก็จะแฝนของนี่แฝนของไว้ตรงนี้นี่อย่างเช่นนี่นี่จะลองขวดน้ำนะครับ ลองขวดน้ำนี่ เราก็แฝนแบบนี้ แล้วเราก็ดู เราดูตรงนี้ให้ตรงนะครับ ให้ตรงกัน อันนี้ยังไม่ตรงนะครับ เราก็ขยับ นี่ ได้ไหมอย่าให้นิ่งนะครับ นี่ อันนี้ตรงแล้ว นี่สองขีด นี่ประมาณสองขีดนะครับ นี่นี่คือเครื่องชั่งโบราณนะครับเขาเรียกเครื่องชั่งแฝน นี่สมัยปู่ย่าตายายเราใช้แบบนี้ นี่ ตอนนี้หายหายหายากแล้วนะครับ ตอนนี้ อันนี้ก็มีคนมาขอซื้ออยู่ แต่ว่าไม่ขายนะครับ จะเก็บไว้ เก็บไว้เอาไว้ดูนะครับ หายาก อันนี้เครื่องชั่งแขวน เครื่องชั่งโบราณนะครับ อันนี้อายุหลายหลายสิบปีนะครับ สมัยก่อนใช้แบบนี้ครับ เป็นเครื่องชั่งชั่งของนะครับ ไม่มีแบบดิจิตอลสมัยนี้